สวัสดีครับ พบกับผมพงธรและนี่คือ Phongthorn TV วันนี้ชวนฟังสรุปสั้นๆนะครับ Investment Outlook ในปีหน้า สองพันยี่สิบสอง จาก Goldman Sachs นะครับ paper ยังร้อนๆ อุ่นๆ อยู่เลยนะครับ ใบ้นิดนึงว่าเป็นข่าวดีนะฮะ ใครกำลังจัดพอร์ตการลงทุนเตรียมตัวในปีหน้า ประเทศไหนดีมีเรื่องอะไรต้องระวังบ้าง ผมย่อยมาให้ท่านแล้ว ฟังพร้อมกันครับ วันนี้ก็มาตามสัญญานะครับว่าช่อง Phongthorn TV เนี่ยจะนำ Investment Paper ที่เป็น Outlook การลงทุนในช่วงปี สอง ปีข้างหน้าเนี่ยมาสรุปให้ท่านสามารถนำไปปรับใช้กับการจัดพอร์ต การวางแผนการลงทุนระยะกลางถึงยาวได้นะครับ อันไหนดีพูดประเด็นชัดเหตุผลฟังใช้ได้เนี่ยผมก็จะเอามาสรุปให้ อันไหนอ่านแล้วรู้สึกว่ามันเบลอๆงงๆ ก็จะไม่เอามาให้ท่านเสียเวลานะครับ เพราะฉะนั้นติดตามหน้าจอรอดูได้เลยนะครับ วันนี้เป็นของ Goldman Sachs นะครับมุมมองก็ไปในลักษณะที่แบบว่าค่อนข้างจะดีนะครับ เป็นเขียวๆนะครับ อย่างที่ผมใส่เสื้อ happy มาแบบนี้นะครับ น่าจะ happy สำหรับ investor ทุกท่านนะครับ มุมมองก็คือเศรษฐกิจเติบโตได้นะครับ ปีหน้าก็ขยายได้อีก แต่ว่าจะมีบางประเทศที่ยังมีเรื่องของข้อกังวลอยู่เนี่ย ก็ต้องระมัดระวังนะครับ เนื้อหาเป็นยังไงไปดูกันเลย แต่ว่าถ้าท่านฟังไปแล้วรู้สึกหลุดเนาะ ฟังแล้วต้องไปทำอย่างอื่นด้วยเนี่ย สามารถที่จะกลับมาดูตรงสรุปได้นะครับ ผมจะมีสรุปไว้ข้างท้ายว่ามันมีประเด็นไหนบ้างที่ท่านสามารถนำไปใช้ได้ หรือกดใน time stamp ก็ได้ถ้าท่านไม่มีเวลานะครับ กระโดดข้ามไปดูข้างหลังได้เลย ไปดูกันเลยดีกว่านะครับ Goldman Sachs นะครับ Global Economic Analyst นะครับที่ปี สองพันยี่สิบสอง นะให้ชื่อว่าเป็น long road to higher rate นะครับ higher rate แปลว่าอะไรแปลว่าดอกเบี้ยก็อันดับอยู่ในระดับที่สูงขึ้นกว่านี้นะครับ เงินเฟ้อจะสูงขึ้นกว่านี้ ถ้าในเชิงของเศรษฐศาสตร์แล้วเนี่ยก็แปลว่าเฮ้ยถ้าดอกเบี้ยมันขึ้นได้ เงินเฟ้อมันขึ้นได้นะครับ แปลว่าเศรษฐกิจมันฟื้นตัวได้ดีนะครับ คนมีกำลังซื้อ คนมีกำลังจ่ายนะครับ สินค้าวัตถุดิบอะไรก็ไหลเวียนได้ดี ก็จะเป็นวัฏจักรที่เรียกว่า spiral upward นะ เศรษฐกิจขาขึ้นนะครับ ค่อยๆ เสริมกันไปนะครับ เป็น cycle up นะครับ detail เป็นยังไงไปดูกัน เศรษฐกิจขยายตัวนะครับ อย่างน้อยถึงกลางปีหน้านะ นี่คือสิ่งที่เขาค่อนข้างชัวร์นะครับว่าถึงกลางปีหน้านะครับ โดยนำโดยประเทศพัฒนาแล้วนะครับ ก็อย่าง ยู เอส อย่างยูโรโซน อย่างเช่น Japan เป็นต้นอย่างนี้นะครับ จี ดี พี ปีหน้าประมาณ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ปีนี้ ห้าจุดเก้า ถึง หก นะครับ ซึ่งถ้าเทียบกับ จี ดี พี growth ปกติของโลกนะครับ อยู่แถวๆ สองถึง สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย สี่จุดห้า ในปีหน้าก็ยังถือว่ายังร้อนแรงใช้ได้นะครับ มีแรงส่งต่อมาจากช่วงฟื้นของโควิดนิดหน่อยนะครับ ดี เอ็ม ไปต่ออย่างที่บอกนะครับ แต่ อี เอ็ม อย่างจีนเนี่ยมีแรงฉุดเกี่ยวกับภาคอสังหาเนาะที่มีการชะลอตัวนะครับ ก็ต้องรอดูกันต่อไป อินเดีย รัสเซียสามารถสร้างโอกาสการเติบโตได้ดีนะครับ เพราะว่ามี output gap ประมาณหนึ่ง เงินเฟ้อแรงเกินคาดนะครับ ดอกเบี้ยจะขึ้นทุก หก เดือนนะครับ เริ่มแถวๆเดือน เจ็ด ปีหน้าเป็นต้นไป เดิมทีโกลแมนเนี่ยมองว่าในปีหน้าจะมีการขึ้นดอกเบี้ยครั้งเดียวนะครับ และอยู่แถวๆปลายปี แต่ด้วยเงินเฟ้อที่มันกระชากขึ้นมาในช่วง คิว สาม คิว สี่ ของปี สองสิบเอ็ด เนี่ยทำให้มุมมองของดอกเบี้ยเนี่ยน่าจะขึ้นเร็วเนาะ เพราะเฟดเขาต้องพยายาม keep up กับเงินเฟ้อที่มันขึ้นไปนะครับ ไม่งั้นคนไม่มีตังค์ใช้จ่าย มันก็เป็นเรื่องที่ลำบาก เพราะฉะนั้นโกลแมนเลยมองว่าเอ้ยเดือน เจ็ด เนี่ยคือครึ่งไปครึ่งปีหลังเป็นต้นไปเนี่ยน่าจะเริ่มเห็นดอกเบี้ยขึ้นได้นะครับ และหลังจากนั้นจะขึ้นหนึ่ง step ทุกๆ หก เดือนนะครับไปสู่ระดับเดิมนะครับระยะยาวเงินเฟ้อจะสูงกว่าก่อนโควิดนะครับประมาณ ศูนย์จุ จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ดอกเบี้ยก็เช่นเดียวกัน เพราะมีความต้องการใช้เงินลงทุนสูงนะครับ โดยเฉพาะในกลุ่มที่เป็น Infrastructure พวกพลังงานสะอาด เพื่อไปสู่ Net Neutral Carbon นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นปัจจัยที่หลังจากโควิดฟื้นมาแล้วเนี่ยพอเลิก คิว อี เนาะ taper เสร็จขึ้นดอก ขึ้นดอกเสร็จมีโปรเจกต์ในการลงทุน Infrastructure เข้ามาอีก ก็น่าจะทำให้เศรษฐกิจโลกเนี่ยมีความคึกคักพอสมควรนะครับ อันนี้เป็นภาพสรุปนะครับ เรียบร้อยเป็น สี่ กล่อง ไปดู detail นะฮะ ตรวจการบ้านกันก่อนนะครับ ใน Goldman Sachs ปีที่แล้วนะครับ ก็มีการเทียบเนาะว่าเดิมทีเนี่ยเคยมองไว้ที่ปี สองพันยี่สิบ นะปีที่แล้วเดือนพฤศจิกายนนะครับ เดือนเดียวกันเนี่ยแหละฮะ แล้วก็เทียบกับชาวบ้านด้วยเนาะ บอกว่าเฮ้ยจริงๆเนี่ยที่ฉัน predict ไว้เนาะสีฟ้าอ่อนนะครับ ออกมาใกล้เคียงกับสิ่งที่เกิดขึ้นจริงเลยนะเนี่ยนะครับ โดยเฉพาะ จี ดี พี โลกเนี่ยผิดไปแค่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นขอคะแนนให้กับฉันหน่อยนะ โอเค คุณเก่งนะครับ แต่จะมีผิดไปบ้างเนาะ อินเดียนะครับที่บอกว่าเฮ้ยทายไว้สูงเลย แต่ว่าออกมาก็ไม่ได้สูงอย่างที่คิดนะครับ หรือว่าจะมีอย่าง ยู เค นะฮะ มองไว้ต่ำแต่ออกมาดี เรื่องของวัคซีนเป็นหลักเนาะ เรื่องของโควิด เดลต้า เดลต้าพลัสเป็นหลักนะครับ นอกนั้นก็โอเค ถือว่าใช้ได้นะครับ ยู เอส ใช้ได้นะฮะ มีส่วนที่เป็นแคนาดาโอเคอยู่นะครับ China ก็ใช้ได้นะครับ ไม่ได้ผิดผิดไปจากคาดสักเท่าไหร่นะครับ ก็เป็นข้อยืนยันว่าปีนี้ถ้าฉันคาดเดาอีก ฉันคาดการอีก เธอก็น่าจะเชื่อฉันได้เหมือนกันนะครับ เป็น reference แบบนี้ จี ดี พี โลกโต สี่จุดห้า นะครับ น่าจะเป็นปีที่ดี มองอินเดียและรัสเซียดีกว่าคาดนะครับ สี่จุดห้า อยู่ตรงนี้นะครับ เดิมที ห้าจุดเก้า เนาะ ในปีนี้เป็น forecast เหมือนกันนะครับ และปี สองพันยี่สิบสาม นะให้ปีหนึ่งเลย เป็น สามจุดสี่ ก็ยังสูงกว่าระดับค่าเฉลี่ยโดยทั่วไปของ จี ดี พี growth โลกนะครับ โดยที่มีส่วนที่เป็นนำก็คืออินเดียแล้วก็รัสเซียนะครับ ดีกว่าคาดการณ์นะครับ แต่จะมีตัวกลุ่มที่เป็นประเทศพัฒนาแล้วเนี่ยก็ถือว่าทรงๆเมื่อเทียบกับตลาดคาดนะครับ จะมี China นิดนึงเนาะที่ต่ำกว่าสิ่งที่ consensus ในบูมเบิร์กบอกไว้ประมาณ สี่จุดแปด เพราะว่าเรื่องของอสังหาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ สี่จุดห้า ประมาณนี้ โดยที่บอกว่าในช่วงปีหน้านะครับ สองพันยี่สิบสอง เนี่ยช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยจะเป็นหน้าที่ของ ยู เอส กับ Japan นะฮะ เส้นสีแดงกับเส้นสีเทาเนาะที่สร้างเอ่อ จี ดี พี growth ได้ค่อนข้างดี และครึ่งปีหลังจะเริ่มแผ่วนะครับ และเป็นยูโรโซนเข้ามารับหน้าที่ต่อนะครับ เพราะฉะนั้นใครจะเลือกจังหวะลงทุนยังไงเนี่ยอาจจะดูตัวนี้เป็นหลักได้ประกอบส่วนหนึ่งนะครับ ครึ่งปีแรกเป็นของ ยู เอส กับญี่ปุ่น ครึ่งปีหลังเป็นของยูโรโซนมาสร้าง growth ให้กับโลกนะครับรอดูกันต่อไป ส่วนหนึ่งที่ Goldman มองเศรษฐกิจดีเนี่ยก็เรื่องภาวะของโควิด สิบเก้า ที่มันดูดีขึ้นนะครับเมื่อเทียบจากปีก่อนหน้าเนาะที่ชันมากๆนะครับปีนี้ก็ไม่ค่อยชันแล้ว คือก็จะยังมีติดต่อไปอีกหน่อยนึงนะครับแต่ว่าไม่ได้มากแล้วรวมถึงมียาใหม่ๆที่มีประสิทธิภาพสูงๆเนาะแจกจ่ายง่ายขึ้นใช้ง่ายขึ้นเนี่ยออกมาในตลาดในปีหน้านะครับเรื่องนี้ก็ไม่ค่อยน่าห่วงสักเท่าไหร่นะครับสนับสนุนภาพให้ปีหน้าดูสวยงามขึ้นนะครับเราดูตลาดพัฒนาแล้วมาดู อี เอ็ม กันบ้างครับ Emerging Market นำโดยจีนนะครับ Goldman Sachs มองว่าการดำเนินนโยบายของจีนช่วงนี้ไม่เหมือนกับในอดีต คือในอดีตเนี่ยถ้ามีตัวเลขเริ่มชะลอนะเหลือ สี่จุดห้า เหลือ สี่ ขึ้นมาอย่างเงี้ยจะมีนโยบายออกมาแบบเฉียบพลันทันทีนะครับเพื่อดึงตัวเลขกลับขึ้นมาให้ดูสวยงามดู หก ดู เจ็ด เหมือนเดิม แต่ว่าครั้งเนี้ยเขามองว่าทางจีนเนี่ยไม่ได้มี action ที่แบบรวดเร็วมาก อาจจะเป็นเพราะว่านโยบายเนี่ยเปลี่ยนไปนะครับคือเน้นไปที่การเติบโตแบบมั่นคงแบบ sustain ได้ในระยะยาวมากกว่า ลดความเหลื่อมล้ำจริงๆนะครับ อันนี้ก็ต้องรอดูว่านโยบายตรงนี้มันอาจทำให้ความร้อนแรงเนี่ยไม่ได้แบบฟู่ฟ้าเหมือนสมัยก่อน แต่ว่าก็ต้องดูว่าผลสัมฤทธิ์จริงๆของมันแล้วเนี่ยมันจะได้ผลในระยะยาวหรือเปล่านะครับ โดยจะเห็นได้ว่าเดิมทีเคย forecast ไว้ว่าจะมี investment ใน property เนี่ยเป็นสีเทาเนาะสูงประมาณนึงเนาะแต่ว่ามันก็ต้องหายไปเพราะว่านโยบายที่มันออกมาควบคุมความร้อนแรงนะครับ ส่วนที่เป็น consumption ส่วนที่เป็น demographic ปกติเนี่ยก็ยังอยู่นะครับ เติบโตได้ตามเทรนด์แต่ว่าจะมีส่วน investment หายไปนะครับ ก็ฉุด จี ดี พี ไปประมาณนึงเหมือนกันนะครับ รอดูกันต่อไป บราซิลนะครับมีความไม่แน่นอนในเรื่องของนโยบายการเงินนะครับ แล้วก็เรื่องของการเมืองนะครับ การเงินมันไม่มั่นคงไงนะครับก็คือทางบราซิลเนี่ยมีการทำ taper แบบรุนแรงไปก่อนหน้านี้นะครับนำสหรัฐไปอีกนะฮะ อันนี้ทาง Goldman Sachs มองว่ามันเป็นความผันผวนความไม่แน่นอนทางเรื่องของนโยบายนะครับ ก็ให้เลี่ยงๆไว้ก่อนนะครับ ส่วนอินเดียกับรัสเซียนะครับมุมมองเป็นสีเขียวนะครับ คือไปในทางที่ดีนะครับ เพราะอย่างที่ถ้าติดตามกันเนาะคลิปที่เป็น emerging market คลิปที่เป็นอินเดียเนี่ยจะเห็นว่าอินเดียเนี่ยมีทรัพยากรที่ดี แต่ว่ายังมี output ที่ไม่ได้สูงมากนักนะครับ เพราะฉะนั้นการเติบโตของอินเดียจะอยู่ที่ว่าสามารถแปลง resource ตรงนั้นเนี่ยให้เป็น output ที่มีประสิทธิภาพได้หรือเปล่านะครับ คือยังตามอยู่เป็นม้ารองแต่มีของดีนะครับ ทาง Goldman Sachs ก็เลยมองว่าตรงนี้มี output gap อยู่นะครับ น่าจะเป็นตัวที่โดดเด่นได้ในปีหน้า และรัสเซียได้ประโยชน์จากราคาพลังงานที่สูงขึ้นนะครับ กับเรื่องของ OPEC ที่ไม่limit กำลังการผลิตแล้ว กลับมาผลิตเต็มที่เหมือนเดิมนะครับ รัสเซียน่าจะมีโอกาสที่ดีได้ในปีหน้านะครับ มาดูเรื่องเงินเฟ้อกันบ้างครับ หักปากกาเซียนนะฮะ เงินเฟ้อนี่หักปากกาเซียนจริงๆครับ เป็นข้อพิสูจน์เลยว่า analyst ทั่วโลกก็ผิดได้นะครับ จะเปรียบเทียบจากอะไรฮะ ดูที่ forecast นะครับ ปี สองพันยี่สิบ นะครับ สีฟ้าอ่อนนะ เห็นว่าออกมาจริงๆแล้วเนี่ยแบบ สองเท่าก็มีนะฮะ คนละเรื่องเลยนะฮะ อันนี้เป็นเรื่องที่บอกว่า เฮ้ย demand มันมากกว่าที่คาดนะครับ เรื่องของการซื้อของจับจ่ายใช้สอยเนี่ยมันเยอะกว่าที่คิด แล้วก็เรื่องของ shortage ในเรื่อง supply อีกนะครับ แรงงานอีกนะครับ มันทำให้ราคาสินค้าค่าครองชีพเนี่ยมันสูงกว่าปกตินะครับ เกินคาดมากๆนะครับ และเป็นเหตุผลที่ทำให้ Goldman Sachs บอกว่าจำเป็นที่เฟดจะต้องทำ tightening แล้วรีบขึ้นดอกเบี้ยให้ทันภายในเดือน เจ็ด ปีหน้านะครับ และขึ้นต่อเนื่องต่อไปนะครับ เพราะเงินเฟ้อมันมาแล้ว ถ้าดอกเบี้ยไม่ขึ้นเดี๋ยวจะลำบากกันนะครับ อันนี้ก็เป็นมุมมองที่ Goldman Sachs เปลี่ยนไปจากเดิมเหมือนกันนะครับ เรื่องของ supply shortage น่าจะดีขึ้นนะครับ แล้วก็เรื่องของแรงงานที่มัน shortage ก็น่าจะดีขึ้นในไตรมาสที่ หนึ่ง ปีหน้านี้นะครับ supply shortage เพราะว่าโรงงานมันปิดเนาะโควิดมันเข้ามาทำให้เรื่องของกำลังการผลิตสายพานเนี่ยมันต้องหยุดชะงักไป แต่ปีหน้าน่าจะเริ่มดีขึ้นแล้วนะครับ โดยที่มุมมองที่ว่าเดิมทีเนี่ย ยู เอส เนี่ยถ้าเกิดว่ามันเอาบริโภคกันเยอะเกินไปนะครับ จับจ่ายใช้สอยกันเยอะเกินไป ถ้าตรงนี้ปรับลงมาหาเพื่อนได้นะครับ ก็น่าจะทำให้สถานการณ์มันดีขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็ปรับลงมานะครับ ก็ทำให้เรื่องของ demand เนี่ยมันไม่ล้นไม่ทะลักมาก supply ก็ค่อยๆดีขึ้น มันก็น่าจะมา match กันได้นะครับทำให้สถานการณ์มันกลับมาสู่ในภาพปกตินะครับ ถ้าพูดถึง supply ก็ต้องมาดูเรื่องของในกลุ่มเอเชียของเราเนะว่าเราเป็นโรงงานการผลิตของโลกนะครับ โดยเฉพาะเซมิคอนดักเตอร์เนี่ยก็เริ่มจะมาเป็นสีเขียวมากขึ้นนะครับ สีเขียวเนี่ยเขาให้นิยามว่าเออไม่มีโอกาสที่จะกลับไปปิดอีกแล้วด้วยเหตุของโควิดนะครับ ถ้าใครเป็นสีเขียวแสดงว่าโรงงานจากนี้จะ run ได้ยาวๆนะครับ แต่เขายังให้เป็นให้ไทยนะ ไทยนี่ไตรมาสสี่เป็นสีเหลืองแล้วนะ และจะเป็นสีเขียวในกลางปีหน้านะครับ ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งโรงงานที่กลับมาเดินเครื่องได้นะครับ ใครลงหุ้นไทยก็ดูตรงนี้นะครับ Goldman Sachs บอกไว้นะครับ แต่จีนเนี่ยเขามีมุมมองไม่ค่อยชัวร์เท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันมีเรื่องของประชากรเขาเยอะเนาะ แล้วก็การควบคุมที่ค่อนข้างเป็น zero COVID เนี่ยจะได้ผลหรือเปล่าก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ แต่โดยส่วนใหญ่แล้วเรื่องของ supply chain ดูดีขึ้นนะครับ ทีนี้ก็มาดูกันว่าหลังจากที่ ยู เอส ขึ้นดอกเบี้ยไปได้แล้วนะครับ ประเทศพัฒนาแล้วกลุ่มที่เหลือจะเป็นยังไงนะครับ ก็ขึ้นได้ตามกันนะครับ แต่ว่าจังหวะจะโคนจะไม่เท่ากันซะทีเดียวนะครับ แล้วก็ระดับสุดท้ายเนี่ยก็จะสูงต่ำต่างกันนะครับ ขึ้นอยู่กับปัจจัยพื้นฐานทางเศรษฐกิจ ถ้าดอกเบี้ยขึ้นได้เร็ว แปลง่ายๆว่าเศรษฐกิจก็ฟื้นได้เร็วตามนั้นนะครับ เพราะเศรษฐกิจไม่ฟื้นขึ้นดอกไม่ได้นะครับ ส่วนใครที่ขึ้นไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ก็ต้องปรับทยอยลดลงมาให้เท่ากับเพื่อนนะครับ เพราะฉะนั้นไม่งั้นโดนเก็งกำไรแย่เลยนะครับ เพราะนี้ก็เป็นภาพรวมของกลุ่มประเทศพัฒนาแล้วนะครับ แต่ว่า emerging market เนาะเรามีระวังเรื่องของจีนกับตัวบราซิล ตัว develop market ก็มีต้องระวังเหมือนกันก็คือกลุ่มที่เป็นยูโรโซนกับออสเตรเลียนะครับที่ดูแนวโน้มแล้วเนี่ยตัวดอกเบี้ยจะไม่ได้ขึ้นเร็วเหมือนชาวบ้านนะครับคือใช้เวลาหน่อย ส่วนหนึ่งก็เพราะว่าเหตุผลเรื่องของปัจจัยเศรษฐกิจเรื่องของความกดดันเรื่องเงินเฟ้อเนี่ยไม่ได้มีมากเหมือนคนอื่นค่าแรงขั้นต่ำก็ยังไม่ได้ขึ้นสูงมากนะครับความร้อนแรงทางเศรษฐกิจก็ไม่ได้สูงมากรวมถึง Goldman Sachs ก็มองว่าเศรษฐกิจยูโรโซนเนี่ยจะฟื้นฟื้นฟุบฟุบอีกพักหนึ่งนะฮะก็ทำให้เป็นปัจจัยที่ดอกเบี้ยเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ขึ้นเร็วตามเหมือนประเทศอื่นๆนะครับก็กระทบกับการลงทุนในหุ้นด้วยเนาะเพราะมันก็คือภาพเศรษฐกิจเดียวกันนะครับก็ฟังหูไว้หูประกอบการตัดสินใจในการลงทุนนะครับกลุ่ม Develop Market มียูโรโซนกับออสเตรเลียที่อาจจะไม่ได้ฟื้นตัวเร็วนักสักเท่าไหร่นะครับ หลังจากขึ้นไปแล้วเป็นยังไงนะครับเออหลังจากขึ้นดอกเบี้ยไปแล้วทุกๆหกเดือนทุกๆหกเดือนเนี่ยมันจะไปถูไปสู่ที่จุดไหนนะครับทาง Goldman Sachs บอกว่าสุดท้ายแล้วนะครับถึงจะกินเวลาไม่ว่าจะเท่าไหร่เนาะมันจะกลับไปอยู่สูงกว่าเดิมครับดอกเบี้ยจะไปอยู่ที่ระดับสูงกว่าเดิมเงินเฟ้อก็เช่นเดียวกันนะครับเขามองไว้ว่าสักประมาณปีสองพันยี่สิบหก ปลายๆนะอีกสักอีกสี่ปีจากตรงนี้ไปนะครับเศรษฐกิจภาพรวมของโลกจะกลับไปอยู่ในภาวะที่ร้อนแรงกว่าเดิมนะครับเป็นดอกเบี้ยขาขึ้นแบบนี้แต่ผมว่าส่วนตัวก็ยังไกลไปนิดนึงนะที่จะพิจิตตรงนั้นนะครับในขณะเดียวกันตัวยูโรโซนก็เช่นเดียวกันนะครับก็จะค่อยๆขึ้นไปได้แต่ดูตรงเกณฑ์เนาะตรงนี้แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับในขณะที่เฟดไป สองจุดห้า แล้วนะครับคือเส้นสีแดงประๆนี่คือตลาดคาดเนาะ ตลาดคาดว่าจะขึ้นดอกเบี้ยไปเรื่อยๆแล้วก็จะพักหน่อยนึงแล้วไปหยุดแถวๆ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ Goldman Sachs บอกว่ามันจะไปไกลกว่านั้นครับมองว่าเศรษฐกิจจะดีกว่านั้นนะครับทั้งยูโรโซนทั้ง ยู เอส นะครับซึ่งเป็นแกนหลักของโลกนะครับตรงนี้ก็เป็นภาพที่มองแตกต่างไปนะจาก consensus นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาลอง run ดูแล้วเนี่ยปรากฏว่าหลังจากโควิดแล้วเนี่ยตัวเงินเฟ้อนะครับจะอยู่สูงกว่าระดับเฉลี่ยปกติก่อนที่จะเป็นโควิดเศรษฐกิจจะร้อนแรงกว่าภาพรวมจะดูดีกว่าการเงินการลงทุนจะไหลเวียนดีกว่านะครับค่อนข้างไปในทางที่จะเชียร์นะครับว่าเศรษฐกิจน่าจะร้อนแรงกว่าที่ตลาดคาดการไว้นะครับอีกเหตุผลหนึ่งก็คือเรื่องของว่าหลังจากโควิดเนี่ยความยืดหยุ่นนะฮะรัฐบาลทั่วโลกเนาะนโยบายการเงินการคลังจะมีความยืดหยุ่นเนาะเพราะเราคุ้นชินกับ คิว อี Mega คิว อี กันมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นหลังจากนี้ไปมุมมองของผู้ออกนโยบายเนี่ยจะมีความยืดหยุ่นนะครับมีวินัยทางการคลังที่มัน loose กว่าเดิมสามารถที่จะ ขาดดุลแบบมากๆมากๆได้ สามารถที่จะทำ deficit แบบจำนวนมากได้นะครับ เพื่อที่จะเอาเงินเนี่ยไปก่อให้เกิดประโยชน์ในภายภาคหน้า เช่น โครงการ infrastructure เกี่ยวกับสาธารณูปโภค เกี่ยวกับพลังงาน พลังงานสะอาด เกี่ยวกับเรื่องของรักโลกเนี่ย มีแนวโน้มว่าจะสามารถทำเรื่องของผลักดันนโยบายตรงนี้ได้ดีได้ง่ายกว่าเดิมนะครับ ทาง Goldman Sachs ก็เลยมองว่า เฮ้ย การโอกาสที่จะ deficit เนี่ย มันมีแนวโน้มจะสูงกว่าในอดีตนะ ทั้งโลกด้วยเช่นเดียวกันนะ คือมีแนวโน้มที่จะผลักดัน ยอมขาดทุน ยอมใช้เงินลงทุนนะครับ ยอมใช้ budget ตรงนี้มากกว่าเดิมในอดีตนะครับ และเป็นผลทำให้เม็ดเงินลงทุนในอนาคต ส่วนหนึ่งก็ไปลงในกลุ่มที่เป็น Green Project เหล่านี้นะครับ เพื่อเป็นการกระตุ้นการลงทุนใหม่ๆนะครับ อันนี้ก็เป็นมุมมองอีกอันหนึ่งที่เสริมว่าทำไมเศรษฐกิจหลังจากโควิดถึงจะดีกว่าก่อนโควิดนะครับ สุดท้ายนะครับก็จะเป็นภาพรวมของ global economic ที่เอ่อ Goldman Sachs เอามุมมองตัวเองเนี่ยไปเทียบกับ Bloomberg Consensus นะครับ ถ้าเป็นตัวเลขสีเขียวเบาๆนะก็แปลว่ามองดีกว่านะครับ ถ้าเป็นสีแดงก็แปลว่ามองแย่กว่านะครับ โดยสังเกตว่าจะมีที่มองไม่ดีเนี่ยไม่ค่อยดีเนาะในส่วนที่เป็นจีนนะครับ ในส่วนที่เป็นบราซิลใช่นะครับ แล้วก็จะมี เอ่อ ยู เอส นิดหน่อยนะครับ มองต่ำกว่านิดนึงนะครับ ก็เป็นมุมมองที่แตกต่างไปจากความเห็นความเห็นของตลาดโดยรวมนะครับ อันนี้ก็ดูไว้ประกอบนะครับ อยากรู้ว่า Goldman มองยังไง อยากรู้ว่าตลาด Bloomberg Consensus มองยังไง จะได้ข้อมูลตรงนี้เป็นตัวประกอบนะครับ สุดท้ายนะครับ กล่าวโดยสรุปนะครับ เศรษฐกิจน่าจะขยายได้ดีในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ปีหน้านี้อย่างน้อยก็ครึ่งปีแรกนะครับนำโดย ยู เอส กับญี่ปุ่น ครึ่งปีหลังโดยยูโรโซนนะครับหุ้นเลือกกลุ่มพัฒนาแล้วนะครับ ประเทศพัฒนาแล้ว แล้วก็บางกลุ่มใน emerging market เช่น อินเดียกับรัสเซียนะครับ จีนแนวโน้มนโยบายดูช้าลง ดูชะลอลงนะครับ ดูมองไกลมากขึ้นนะครับ เน้นวงกว้างมากขึ้น ต้องขอรอดูก่อน คือไม่ได้บอกว่าแย่นะ แต่แค่บอกว่ามันไม่ได้ร้อนแรงเหมือนสมัยการรับมือแบบแบบเนี้ยในอดีตนะครับ มันคือเป็นมุมมองที่เปลี่ยนแปลงไป มีทิศทางของนโยบายที่เปลี่ยนแปลงไป ต้องรอดูก่อน ปัญหา shortage ดูดีขึ้นนะครับ ก็คือว่าทั้งฝั่ง supply เนี่ยก็ค่อยๆเปิดโรงงานกันได้ละ เปิดสายพานกันได้ละ ฝั่ง demand ก็คงไม่ได้บริโภคสินค้ามากละ ไปโภคบริโภคภาคบริการมากขึ้น ก็น่าจะทำให้ภาพเนี่ยมันกลับมาสมดุลได้นะครับ ดอกเบี้ยขึ้นเดือนเจ็ดนะครับ และทุก หก เดือนจากตรงนี้เป็นต้นไปนะครับ ใช้เวลานานหน่อยนะครับ ค่อยๆขึ้นทีละ step ทีละ step ทีละ step นะครับ พอจบแล้วดอกเบี้ยเงินเฟ้อจะอยู่ระดับสูงกว่าก่อนโควิดนะครับนั่นแปลว่าปัจจัยทางเศรษฐกิจความร้อนแรงเนี่ยน่าจะดีกว่านะครับคึกคักกว่านะครับนิดหน่อยไม่ได้มากนะฮะโครงการลงทุนบวกนโยบายการคลังที่ยืดหยุ่นนะครับน่าจะเป็นตัวกระตุ้นในบริบทภาคต่อไปหลังจากนี้นะครับก็เป็นภาพรวมสรุปนะครับว่าเป็นมุมมองเชิง macro ระยะยาวของ Goldman Sachs นะครับโดยรวมยังดูดีอยู่นะครับการลงทุนในหุ้นเนี่ยน่าจะสร้างผลตอบแทนได้แบบถ้าไม่มากกว่าค่าเฉลี่ยก็น่าจะได้ระดับค่าเฉลี่ยนะครับซึ่งแน่นอนว่า Phongthorn TV ก็จะนำข้อมูลจาก House อื่นๆนะครับจาก paper หลายๆรูปแบบเนี่ยมานำเสนอเพิ่มเติมต่อไปนะครับอันนี้เป็นเพียงหนึ่งในนั้นนะครับพอเราฟังครบแล้วสัก สี่ห้า เจ้าเนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะได้มุมมองภาพรวมของการลงทุนในปีหน้าว่าเราจะเชื่อเหตุผลไหนเราจะเชื่อในแนวโน้มไหนนะครับรอติดตามกันต่อไปนะครับกับช่อง Phongthorn TV ถ้ามีความเห็นคอมเมนต์อยากมีคำถามสอบถามเพิ่มเติมหรืออยากจะให้ผมนำข้อมูลตรงไหนมาอธิบายเนี่ยสามารถจะใส่คอมเมนต์ไว้ได้นะครับกดไลค์หรือ Subscribe เป็นเพื่อนกันนะครับหรือจะ Join Angel ก็ยินดีนะครับ เจอกันครั้งหน้าวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ